มวยคู่ที่สี่ของรายการศึกเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันศุกร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกจากแดนอีสานครับ มีพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับขึ้นมาถอดมงคลส่วนปูสระบุรีครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณ ในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ เพชรเมืองเก่านี่โอ้โหฟอร์มหลังนี่ดีเหลือเกินนะครับชนะแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเพชรไพลินสิทธินายกทวีปตะพง ส่วนชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับแพ้ เฉียบขาดปอพงสว่างแพ้ข้าวหอมสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์แล้วมาชนะลูกกลมหลวงดาบป๋อมมหาชัยครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที กรรมการเลิศศิลป์ธรรมนิยม แข้งซ้ายครับ ชนะมารแข้งซ้าย ส่วนเพชรเมืองเก่า แข้งขวาครับ เดินเข้าหาครับเพชรเมืองเก่า เป็นมวยที่กำลังดีขึ้นมานะครับแล้วก็ชกสนุกไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบโปรโมเตอร์ครับ นี่ครับ แล้วนิสัยน่ารักมากครับเด็กคนนี้นี่เพชรเมืองเก่านี่ รู้จักพูด แล้วก็กิริยามารยาทนี่แหมมันคนละขั้วกับ สไตล์การชกบนเวทีเลยครับ แข้งซ้ายครับเกี่ยวแล้ว ฟันศอกขวา ทิ้งไปทั้งไหล่เอาแทงซ้ายมาครับชนะมาร ตีขวาครับเพชรเมืองเก่า เสียบซ้ายไว้ครับชนะมารครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่เสมอชนะมารนะครับ ถีบซ้ายไว้ เพชรเมืองเก่าเดินครับ แข้งขวาครับเพชรเมืองเก่าเจอซ้ายแหมจะบวกบัตรกันครับ พักก่อน หมดยกที่สามครับ พอช่วงนักมวยพัก คนดูก็โอ้โห ออกอาวุธ ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับชนะมารได้เปรียบ แปดหนึ่ง ครับโอ้โหต่อแพงเหลือเกินครับ เพชรเมืองเก่าต้องเดินบทเดินอัดเข้าไป อ่างัดศอกขวาครับ กระแทกหมัดซ้าย แข้งซ้ายครับชนะมารอ้าวล้มลงไปครับ อัปคัตอืมอัปคัตขวาแล้วก็ต่อยซ้ายตรงครับ เพชรเมืองเก่าตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับเนี่ยครับเด็กคนนี้เดินไม่หยุดครับนี่ เดินไปโดนก็จริงนะครับแต่ว่า พยายามครับมีลูกพยายามมีลูกตั้งใจอ่าเสียบขวาเอาเสียหลักหน่อยครับชนะมาร อืมแต่มีศอกครับแทงเข่าซ้ายมาเพชรเมืองเก่า แข้งซ้ายไม่เข้าครับได้แข้งขวาครับเพชรเมืองเก่าครับเอาละครับจะโดนตี โดนแข้งอ้าวแต่ว่าข้อโต้สุดฤทธิ์เหมือนกันครับชนะมาร นี่แหละครับวินาทีแบบนี้นี่ต้องสู้ครับ ต้องสู้ต้องโต้ครับ วางแข้งซ้ายเติมเข้าให้อาทีบขวาครับ หมัดหนึ่งสองแข้งซ้ายครับ โอ้ออกซ้ายได้แม่นมากเอาเสียบซ้ายซ้ายมา ถีบขวาไว้ครับชนะมาร เพชรเมืองเก่าถีบซ้าย โยนขวาครับ ตีเข่าขวาครับเพชรเมืองเก่าขยันครับเจอซ้ายของชนะมารแม่จะเกี่ยวเขาอืมดันล้มจนได้ ยังพยายามต่อแม่เดินเข้าไปเจอเข่าซ้ายเสียบซ้ายมาครับชนะมารเพชรเมืองเก่าลุยหนักเหลือเกินครับแม่แทงขวา กระแทกหมัดขวาครับ ชนะมาร อืมเจอแข้งซ้าย ถ้าเกิด อดีตก็มีชนะมารพิรุณเกรียงไกลแหละครับ อืมแต่ตอนนี้เป็น เซียนมวยชื่อดังไปแล้วเอาแข้งซ้ายครับชนะมาร เจอขวาของเพชรเมืองเก่าครับ กระแทกหมัดซ้ายฮุกขวา โอ้จะจะต่อยเข้าไปเข้ามาครับทางด้านของเพชรเมืองเก่าครับเดินเข้าไปโดนแล้วครับ แทงซ้ายครับแต่ยังมีความพยายามอยู่ครับ กองเชียร์บอกว่าให้ใช้ศอกด้วย อ่านี่แหละครับจัดให้เลยครับแต่ไม่โดนครับ เอาแข้งขวาเตะหลุดอีกเจอแข้งซ้ายของชนะมาร ถีบออกแล้วครับแบบนี้เอาแข้งขวาครับเพชรเมืองเก่าน้ำหนักอาวุธนี้ชักจะเบาลงไปครับ โยกต่อครับกำปั้นซ้ายกำปั้นขวาแข้งซ้ายครับประเคนเข้าให้ แข้งขวามาต่อยขวาลำตัว กรรมการแยกออกมาครับ ยังไม่หยุดครับดูครับโอ้โหดูเด็กคนนี้ครับ แข้งซ้ายครับ ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง หมดยกสี่ครับ อ่า เจ้าตัวก็เสียดายแหละครับคือ หงุดหงิดกับ สไตล์การชกของตัวเองครับฟอร์มการชกของตัวเองครับ เอาละครับต้องไล่ต่อยแล้วครับ ต้องไล่ต่อยแล้วครับยกสุดท้ายอ้าว แข้งซ้าย แข้งขวาครับเพชรเมืองเก่ามีแข้งเบิกทางแล้วก็ต่อยขวาครับ โอ้โหดูครับมีโอกาสครับนี่ครับตั้งใจครับตั้งใจครับฟันศอกซ้ายอ่ะโดนครับชนะมาร ชนะมารยังไงครับไม่แลกไม่ปะทะวางแข้งซ้ายไว้ เพชรเมืองเก่ากำปั้นขวาจะฟันศอกไม่ได้อ้าวแม่จะฟันศอกขวาไม่ถึงอีก เจอแข้งซ้ายของชนะมาร ต่อยขวาลำตัวครับเจอแข้งซ้ายโต้ กำปั้นขวาไม่โดนอีกฟันศอกซ้ายก็ไม่เข้าเจออ้าวได้ศอกซ้ายทีนึงอื้อหือเจอดักแทงเข่าซ้ายครับ ยิ่งชกยิ่งเล็กครับเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณ ค่ายมวยต่อทักษิณก็ทำมวยประมาณนี้ครับ มวยเดินครับ มวย entertain ครับ อืมไม่ว่าแพ้หรือชนะวันนี้เพชรเมืองเก่าได้รับเครดิตครับ โปรโมเตอร์จัดชกต่อเนื่องแน่นอนครับ พยายามครับดูครับ ความพยายามของเขานี่ต้องยกให้เลยครับ คือนักมวยบางคนนี่คิดว่าสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาเลยครับไม่เอาอ่าวไม่เอาทะเลเลยครับแต่คนนี้ครับ ดูฮะโอ้โห ชกน่ารักมากครับชกน่ารักมากแล้วก็มา ขอโทษขอโพยกันครับ กับทางทีมงาน ก็เรื่องเรื่องของเกมกีฬาครับ แพ้คือแพ้ชนะก็คือชนะ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดครับธนงพุ่มพาณิชย์อนุชาทรัพย์สมบูรณ์แล้วก็บุญเลิศแก้วพิทักษ์ ให้ชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับรับทองหนึ่งเส้นจากเสี่ยแขกแล้วก็ได้รับการชูมือด้วย ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกเพชรเกียรติเพชรนัดเงินล้านครับเป็นรายการการกุศลด้วยนะครับโดยพันตรีหญิงพนิชชาธีระเดชพงศ์ครับ เก็บยอดค่าดูค่าชมได้ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน เมื่อวันศุกร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรสองคนของคุณเจี๊ยบจอมบึงด้วยนะครับที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ก็ได้เงินครึ่งล้านนะครับ นี่คือทานน้ำใจยิ่งใหญ่ของคนวงการมวยครับ มาดูสปรินเตอร์แป๋งกองปราบเจอกับฟ้าใหม่ปอเรืองรำครับมวยคู่นี้สปรินเตอร์มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ฟ้าใหม่ปอเรืองรำมาหนึ่งร้อยสิบเก้า กรรมการผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับ ปล่อยตัวมาในยกที่สามครับตลาดหลักทรัพย์สปรินเตอร์ขยับต่อ สามสอง ซ้ายจรวดรางครับเจอขวาของฟ้าใหม่ครับ ก็ซ้ายเจอซ้ายแหละครับแต่ว่าฟ้าใหม่นี่แม่แกออกขวาหน้าบ่อยๆครับ นายครับนายตีเสียเปรียบช่วงหน่อยนะครับแต่ได้เวทน้ำหนัก ก็ถือว่าเป็นมวยดีมวยดังทั้งคู่ครับ แฟนหมัดมวยรู้จักกันไปทั่วประเทศ ฟ้าใหม่นี่ บุรีรัมย์ครับส่วนสปรินเตอร์นี่กรุงเทพ เจอแข้งซ้ายครับเสียบซ้ายโต้ครับฟ้าใหม่ อื้อหือแข้งซ้ายครับแล้วถีบขวาครับแม่แข้งนี้ครับเตะเก็บเสียงครับ เจอแข้งซ้ายของสปรินเตอร์ ชื่อเดิมของฟ้าใหม่ก็คือวรเชษฐ์ปอเรืองรำครับ ขยับเข้าหาครับ ฟ้าใหม่ขวาหน้าครับเจอหมัด หนึ่งสอง ของสปรินเตอร์ครับสับล่างครับสปรินเตอร์ อื้อหือกำปั้นซ้ายครับโดนถักถากเสียบเข่าซ้ายสวยครับฟ้าใหม่ จับได้ดีครับอ่าตีขวาสปรินเตอร์ฟ้าใหม่เด้งตีขวาโต้ ง้างง้างแม่ไม่มีจังหวะออกครับ ค่อยๆโยกเข้ามาครับแม่วางแข้งซ้ายเจอเข่าซ้ายของสปรินเตอร์ครับ ตั้งแขนหนีบหมัดเอาเสียบเข่าซ้ายมาครับฟ้าใหม่ แกยัดไส้ดีนะครับตีเข่าขวาครับ ล็อกรัด ตีซ้ายครับก่อนจากครับ หมดยกครับ ทำได้ดีครับทางด้านของฟ้าใหม่ปอเรืองรำครับตลาดหลักทรัพย์ขยับเลยครับเปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับฟ้าใหม่พลิกกลับมาต่อ ห้าสี่ ครับ สปรินเตอร์เปิดเกมบ้างครับ รอตั้งรับเดินวางแข้งซ้าย ทีมงานแปะมินบุรีครับดับแปงกองปราบ ตีเข่าขวาเด้งตีขวาครับฟ้าใหม่ อ่าแล้วครับพลิกมาตีสวยครับ ชูมือหลาเลยทีเดียวครับกองเชียร์ของฟ้าใหม่ สปรินเตอร์ขยับเดินครับ คือโดยความถนัดของสปรินเตอร์แล้วก็ไม่ใช่มวยเดินแล้วครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับ รอดักจังหวะสองแต่ว่าเกมมันบีบให้ต้องเดินแล้วครับตอนนี้เอาแทงเข่าขวาครับฟ้าใหม่ สปรินเตอร์เด้งตีขวา เสียบซ้ายโต้ครับฟ้าใหม่ครับสปรินเตอร์ตีซ้ายเจอเข่าซ้ายของฟ้าใหม่ครับ หมุนหาเหลี่ยมตีเข่าขวาครับ ตีขวาครับฟ้าใหม่ก็โต้ครับ แข้งซ้ายครับสปรินเตอร์เดินวางแข้งซ้ายแล้วครับ ต่อยหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายครับอ้าวขวางตีซ้ายครับ ฟ้าใหม่ยัดไส้ตีขวาครับฟ้าใหม่สปรินเตอร์ตีเข่าซ้าย เสียบครับต่างคนต่างเสียบแล้วครับ อ่าละครับจังหวะนี้กรรมการแยกออกมาครับ หันไปมองทีมงานทีมงานบอกว่าเดินครับนี่ครับวางแข้งซ้ายครับสปรินเตอร์โอ้ฟ้าใหม่ไปรับเยอะไม่ได้ครับอ่าเจอต่อย ใน พยายามยัดไส้ด้วยซ้ายครับเจอขวาของสปรินเตอร์ครับแม่ฟ้าใหม่แทงซ้ายราคาเจอเด้งตีขวาของสปรินเตอร์ครับ แข้งซ้ายครับ เจอสับล่างเอาเสียบเข่าซ้ายไป อ้าว ล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับ เดินครับขยับ เจอแข้งซ้ายของสปรินเตอร์โอ้โหไปรับเยอะครับฟ้าใหม่ครับ ไม่ขยันเหมือนยกสามครับอ้าวเสียบเข่าขวาครับสปรินเตอร์ฟ้าใหม่พยายามเด้งตีครับตีขวาตีขวาครับเจอเข่าซ้ายของสปรินเตอร์ครับขวางดันหน้าแทง สกรูถอยหลังแล้วเสียบขวาครับ เสียบซ้ายครับ อ่าเสียบซ้ายโต้ครับฟ้าใหม่สปรินเตอร์ซ้ายครับฟ้าใหม่ซ้ายครับสปรินเตอร์ซ้ายครับเล่นหนักๆแล้วครับตอนนี้คนละเข่า ยัดให้อีกทีหนึ่ง กวาดล่างอดันล้ม ยังลุยต่อครับสปรินเตอร์วางแข้งซ้ายไปสองแข้งครับฟ้าใหม่ตีเข่าขวาครับ แล้วก็ขวางไว้ด้วยซ้ายครับจะดันให้ล้มไม่ล้มครับแม่เสียทรงหน่อยเอาตีเข่าขวาอัดเข้าไป หมดยกครับ โอ้โหเข้มข้นจริงๆนะครับ จนถึงยกสุดท้ายนะครับก็ยังชิงดำครับตลาดหลักทรัพย์นี่พลิกกลับมาทางด้านของสปรินเตอร์ต่อ สี่หนึ่ง ครับ นี่แหละครับมวยสนุกพลิกไปพลิกมา เสียบซ้ายครับฟ้าใหม่ครับ เจอขวาของสปรินเตอร์ฟ้าใหม่เติมด้วยขวาครับ โอ้มวยคู่นี้มีภาคต่อไปแน่นอนครับ เดินครับฟ้าใหม่เจอดักแข้งซ้าย ซ้ายครับ แทงซ้ายไป ในครับ ตีตีได้ไหมอ่าตีไม่ได้ครับฟ้าใหม่ครับ กาดสูงเลยครับสปรินเตอร์ไม่ประมาทครับ เสียงเชียร์นี่เบาไปเลยครับ แข้งซ้ายครับแม่เดินเข้าไปเจอแข้งซะแล้ว โอ้เซ็งไปตามๆกันเลยครับกองเชียร์ของฟ้าใหม่ครับดูครับบนเป็นหมีกินผึ้งเลยฮะ นับถอยหลังแล้วครับปลายยกห้า ฟ้าใหม่ก็ยอมรับสภาพแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ คะแนนออกมานี่ บุญพาปรากฏผลสินชัยรัศมีเฟื่อง ให้สปรินเตอร์ชนะไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับวิทยาถีนานนท์ครับ ให้สปรินเตอร์ชนะไปท่วมท้น สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด ครับ สปรินเตอร์แปงกองปราบครับเบียดเอาชนะฟ้าใหม่ปอเรืองรำไปสนุก